มาดูกันต่อ แนวทางของหวยหุ้นพรุ่งนี้นะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงเราจะแตกสามตัวไหม เนี่ย นี่คืออีก ลองดูนะสูตรนี้ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง โอ้ยพี่ทำแต่ละสูตรนี่เนาะ งงยังงงตัวเองเลย อันไหนเข้าอันไหนไม่เข้าลืมไปหมดเลย ขนาดเขียนไว้นะ เขียนไว้แต่จำสูตรไม่ได้ว่าสูตรอะไรมั่ง แต่พี่ก็มีหลายสูตรนะ แต่คิดว่าก็เข้าดีกันเหมือนทุกอันนะ พี่ก็สังเกตอยู่ว่ามันเป็นมายังไงเนาะ ถ้าเกิดสูตรนี้ไม่เข้านะ พี่ก็จะทำสูตรเดิมนะ ลองดูคิดว่าทำสองครั้งแล้วนะ สูตรเนี้ย ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่ง แต่สองครั้งนี้พี่ว่าส่วนมากไอ้นั่นอะรูดเจาะ เอยรูดอะไรนะ รูดแล้ววิ่งน่ะ จะเข้าดีนะ แต่เจาะนี่ก็ คอยดูกันแล้วกัน คอยดูว่าจะเข้าไหมพรุ่งนี้ ถ้าไม่เข้าพี่จะพิจารณาตัวเองละ ว่าควรทำยังไงนะ เนี่ย ตามนี้ค่ะน้องๆค่ะ อันนี้ชุดรวมค่ะ ชุดรวมนะคะ ชุดรวม ชุดรวมจะปังหรือเปล่า ชุดรวมเนี่ย โอ้ยเนาะ ดูชุดรวม ถ้าขาดเลขน้อยๆนี่ไม่รู้เป็นไง คิดถึง ก็โอเคนะ 9ก็มาได้ทุกวัน ทุกวัน 9 9มันเยอะอะเนาะ ไปอยู่ข้างหน้ามั่งโน่นนี่นั่นมั่งนะ ถ้าเราวิ่งเรารูดนี่นะก็โอเคเนาะ คิดว่ามาทุกวันอะ 9กับ 6เนี่ยนะ มาทุกวันของฮานอยนะเนาะ แต่เนี่ยก็มาอยู่นะ อย่างหุ้นอย่างอะไรเยอะแยะนี่เนาะ 9ก็ชอบมาเนาะ สำหรับหวยหุ้นนะคะ หวยหุ้นกับฮานอย ที่เราทำมานะ ก็มาก็เข้าดีนะพี่ว่านะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับหวยหุ้น เจอกันพรุ่งนี้ค่ะน้องๆ ขอให้ปังๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ